Good morning, students. How are you? Teacher Joe here. Do you remember me? I miss you guys so much. I cannot wait for you to come back to school.
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูบุ๋มนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณครูบุ๋มและ Teacher Joe นะคะวันนี้ Teacher Joe จะมีอะไรมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กัน เดี๋ยวเรามาพบกับ Teacher Joe อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Okay, students, before we do the first lesson, we are going to sing a song. Are you ready?
Yes, we are. เดี๋ยวเราจะมาเต้นกันก่อนนะคะ
Okay.
มาร้องเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ
Okay, 1, 2, 3. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus, they open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus, they open and shut, all through the town. The lights on the bus go on and off, on and off, on and off. The lights on the bus go on and off, all through the town. The cows on the bus go moo, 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 moo. The cows on the bus go moo, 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 all through the town. The people on the bus, they wave, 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 wave. The people on the bus, they wave, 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 all through the town. Okay, students. We are going to do the first lesson now. You open your books to page number 7.
เด็กๆ เปิดหนังสือเรียนของเด็กๆนะคะเล่มแบบนี้เลย เปิดไปหน้าที่ 7 นะคะ หน้าที่ 7 ค่ะ
Okay, students, the vocabulary is heavier, lighter. Heavier, lighter.
Heavier, lighter.
เด็กๆพูดตาม teacher ด้วยนะคะ lighter เด็กๆพูดตามที่ teacher โจพาอ่านไปเมื่อกี้ด้วยนะคะ จะได้จำได้และจะได้เก่งๆนะคะ ค่ะโอเค
Now, students, which is heavier? Number one, durian or strawberry?
เด็กๆดูข้อที่1มี ค่ะเด็กๆดูนะคะ รูปที่1นะคะ ข้อที่1นะคะ รูปแรกทุเรียนนะคะ และรูปที่2สตรอเบอรี่นะคะลูก แล้วโจทย์ก็ถามว่า ข้อไหนมีน้ำหนัก ที่หนักกว่า น้ำหนักเยอะกว่านะคะ ให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบรูปภาพที่หนักกว่านะคะอย่างเช่นข้อ1รูปอะไรคะลูก รูปอะไรลูก ถ้าเป็นรูปทุเรียนเด็กๆวงกลมเลยนะคะ ใช้ดินสอวงกลมรูปทุเรียนเลยค่ะข้อต่อไปค่ะ number two
Okay, students, number two, we have an orange or rambutan.
ค่ะ ข้อที่2นะคะลูก ข้อที่2เด็กๆดูไปด้วยนะคะ ข้อที่2เป็นรูปส้มใช่ไหมคะ รูปส้มค่ะ กับรูปอะไรคะลูก รูปเงาะใช่ไหมคะ อะไรหนักกว่าคะลูก เงาะหรือส้มคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นส้ม เด็กๆวงกลมรูปส้มลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะน้องทรี
Okay, students, number three, we have a pomegranate or watermelon, which is heavier?
ข้อที่3นะคะลูก ข้อที่3เป็นรูปทับทิมนะคะ แล้วก็รูปแตงโมนะคะลูก เด็กๆว่ารูปไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันคะลูก เป็นรูปแตงโมใช่ไหมคะ เด็กๆวงกลมรูปแตงโมไปเลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่8นะคะ ดูหน้าที่8นะคะ โอเค
Okay, students, the vocabulary is which is lighter? Number one, grapes, grapes, papaya, papaya.
เด็กๆคะเรามาดูหน้าที่8กันเนาะ teacher โจบอกว่า อะไรที่มีน้ำหนักเบา เบานะคะที่เบา เบากว่า เรามาดูข้อที่1อะไรคะองุ่นใช่ไหมคะลูกองุ่นกับอะไรคะ มะละกอใช่ไหมคะลูกอะไรที่เบากว่าคะเบากว่าก็จะมีน้ำหนักที่ลอยใช่ไหมคะแต่ถ้าหนักกว่าจะลงข้างล่างนะคะเด็กๆ องุ่นใช่ไหมคะที่มีน้ำหนักเบากว่าเด็กๆก็วงกลมเหมือนเดิมเลย วงกลมองุ่นไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่2นะคะ number two
Okay, students, number 2, we have pineapple, pineapple, dragon fruit, dragon fruit.
ข้อที่2นะคะลูกรูปสับปะรดนะคะ แล้วก็รูปแก้วมังกรนะคะลูกค่ะ เด็กๆว่ารูปไหนคะที่มีน้ำหนักเบา ที่มีน้ำหนักเบากว่ากันนะคะ เด็กๆลองชี้ซิลองสิคะรูปไหนคะ แก้วมังกรใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมแก้วมังกรเลย วงกลมเหมือนเดิมนะคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้เราไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่3ค่ะ number three
Okay, students, number 3, we have banana, banana, cherries, cherries.
ข้อที่3นะคะลูก เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปกล้วยใช่ไหมคะ กล้วยแล้วก็รูปเชอรี่ใช่ไหมคะ เด็กๆว่าไหนที่เบาที่สุดนะคะ เบาที่สุดจะลอยนะคะ จะอยู่ข้างบนนะคะลูกเด็กๆวงกลมเลย ถ้าเด็กๆมั่นใจว่าเป็นรูปไหนวงกลมเลยค่ะ ใช่เชอรี่ไหมคะลูก ใช่ไหม หรือเป็นกล้วยคะ แต่คุณครูบุ๋มบอกว่าเป็นเชอรี่นะคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ โอเค ต่อไปข้อที่4ค่ะ number four
Okay, students, number 4, we have longan, longan, lemon, lemon.
ข้อที่4นะคะลูก รูปภาพที่1นะคะ เป็นรูปลำไยนะคะ ลำไยแล้วก็รูปมะนาวนะคะ ลูกมะนาวนะคะ เด็กๆว่าลำไยหรือมะนาวคะที่มีน้ำหนักเบากว่าคะ ถ้าเด็กๆว่าเป็นลำไยเด็กๆวงกลมลำไยไปเลยนะคะ โอเค เสร็จหรือยังคะลูก เด็กๆทำได้กันไหมคะ เก่งมาก ทุกคนเก่งมาก
Okay, students, you have been fantastic today. You deserve a round of applause. And I will see you all at the next lesson. Bye-bye.
Goodbye แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
Bye-bye.